เปิดช่องสร้างตัวตนบนโซเชียลมีเดียสามารถสร้างรายได้อะไรได้บ้าง ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์นะคะว่าตั้งแต่เราเปิดช่องมา 2 ปีเนี่ย เราสามารถสร้างรายได้กับช่องอย่างไรได้บ้าง รวมถึงคอนเทนต์ที่เราลงไปเนี่ยสามารถสร้างรายได้อย่างไรได้บ้างย้อนกลับไป 2 ปีที่แล้วนะคะ เราก็เล่นแค่ TikTok กับ YouTube นะคะ ซึ่งจะเป็นไลฟ์สไตล์การทำอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์แรกที่เราลงเลยนั้นนะคะ เราก็ลงคลิปคลิปหนึ่งเนาะ ก็คือแชร์วิธีสร้างรายได้จาก Canva นะคะ อยู่ดีๆ คลิปก็ไวรัลขึ้นมา ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจาก 60 คนเป็น 1,000 คนภายใน 1 คืนนะคะ รวมถึงบนช่อง YouTube เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็แชร์วิธีทำเวกเตอร์ส่งขายเนาะ คลิปก็มีผู้ติดตาม มีคอมเมนต์ แล้วก็มียอดไลค์เพิ่มมากขึ้น พอ YouTube กับ TikTok ของเรามีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น เราก็เริ่มขยายอาณาเขตนะคะ มาเปิด Instagram แล้วก็ Facebook รวมถึง Lemon Egg ด้วยนะคะ นี่ก็คือวิธีการสร้างรายได้จากการที่เราทำช่องรวมถึงการลงคอนเทนต์เนาะ ก็คือมีรายได้จากการรับจ้างทำงานด้าน digital marketing นะคะ ซึ่งอันนี้เราทำอยู่แล้วเนาะ หลังจากมีตัวตน หลังจากคนรู้จักบนโลกออนไลน์เขาก็รู้เนาะว่าเราเนี่ยมีบริการรับทำพวก digital marketing Content Plan คนก็จะทักมานะคะ แล้วก็ว่าจ้างเราให้ทำงานนะคะ 2 ก็คือรายได้จากสปอนเซอร์นะคะ ก็เริ่มมีสปอนเซอร์มาติดต่อให้เราทำคลิปนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นรายได้จากการทำ Affiliate เนาะ ซึ่งหลายแพลตฟอร์มเขาก็มี Affiliate โปรแกรมนะคะ ซึ่งอย่าง TikTok เองก็มีการติดตะกร้าสินค้า ถัดมานะคะ เราก็สร้างคอร์สออนไลน์เนาะ สอนการใช้ Canva รวมถึงสอนการสร้างคอนเทนต์ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ของเรานะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายเพิ่งได้สดๆร้อนๆนะคะ ก็คือรายได้จากส่วนแบ่งโฆษณา อันนี้ถือว่าเป็น passive income ได้เลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาก็เป็นจุดเริ่มต้นของคอร์สสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ที่เราตั้งใจทำขึ้นนะคะ มีหลายคอมเมนต์ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยทักเรามาว่าอยากทำมากแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้เราชอบอะไรหรือว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้เรารวบรวมมาให้หมดแล้วนะคะทุกคน ก็คือเราจะพาทุกคนเนี่ยทำตั้งแต่แรกเลยว่าเราคือใคร แล้วก็วางแผนยังไง สร้างคอนเทนต์ยังไง ใครคือ audience ของเรา แล้วก็เริ่มสร้างช่องยังไง มีอะไรอยู่ในโซเชียลมีเดียก็คือเข้าใจแพลตฟอร์มต่างๆเนาะ รวมถึงเราสอนยิง ad เบื้องต้นด้วยนะคะ แล้วเหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนนะคะ ที่ต้องการเปิดช่องทางโซเชียลมีเดียหรือว่าต้องการสร้างตัวตน หรือว่ากำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ มีอะไรให้บ้างนะคะ ก็คือเรียนฟรีตลอดชีพในกลุ่มเฟซนะคะ แล้วก็สไลด์ประกอบการเรียนเราให้ไปเลยนะคะ 40 หน้าจุกๆ แล้วก็ไฟล์ชีตสำหรับคอนเทนต์ทำ content plan เนาะก็ให้ทุกคนไปเลยนะคะ และสำหรับค่าเสียหายของคอร์สนี้ทั้งหมดเนื้อหาที่เราตั้งใจทำทั้งหมด ระยะเวลา 2 ปีที่เราทดลองทำจริง ๆนะคะ คอร์สนี้เราขอคิดค่าบริการตามใจผู้เรียนเลยค่ะ อยากจ่ายเรามาเท่าไหร่ก็จ่ายเริ่มต้น 1 บาท เปิดคอร์สวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะคะเกิดใครสนใจก็สามารถทักแชทมาที่เพจ Beerr to Share ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำจะส่งไปถึงทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และถ้าใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจเราได้เลยนะคะ